ตัวตาย
ไม่คิดว่าตัวเองแม่งสเต็งจะเยอะขนาดนี้
เฮ้ยเคลียร์แป้นแป๊บ
น้องเหม็นไปละค่ะ
พี่จูอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อ้าวอ้าว
แน่ยังไม่ทันไรคนเคลียร์แป้นอยู่พุ่งแล้วพี่จู
อะไรเหรอ ช้าไปแล้วล่ะอ้าวเฮ้ยนุ่นทีเดียวตายเลยเหรอ
บอก
แล้วชูอยู่ไหนล่ะชู
ดูชุดที่มันใส่
ชูไม่ตาย ไปเลย
อืม
ชูริโอเราเลิกนาย
อืม
อ้าว โดนนุ่นแทงไปหนึ่ง
ไปเลยชู
พี่แจ๊
ไปไหนให้
ค
เอ้ยถ้าดาวไปไม่รอดอ่ะด่านเนี้ย
คอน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  พี่แจ๊คเร็ว
เอาบอลหนูขึ้นมา
อ่ะพี่เข้าไปนู่นไปทำไมอ่ะนะ
ไปเลยพี่แจ๊คเดี๋ยวหนูไปกันเอง
ไปทำเฮียกูจะหลี
เออจะเออ
อ้าว
เอ้ยนู่นเล่นเป็นเว้ยพี่จูหมดเซียนเว้ยพี่จูหมดเซียนระวังนี้หมดเซียนเหรอ
ชูริโอ
ตายไปซะ
พี่จูหัวเซียน
<laughs>
แช่เซียน หนูอยากเล่นกับพี่จูเพราะอย่างเงี้ยแหละ
เอาเจมส์เสียหนักในงานนี้
เขาชอบโหมดเสียง
อืม อ
จูโมเสียืหนักในงานนี้หายไปเลย
ม
อ๋ออ๋ออ๋อจะจะ
อืม
อ๋อ
สวัสดีค่ะแซกพีบ
อ้าวไม่โดน
ออง อู้อู้อู้ติ๊กมากติ๊กมากติ๊กมาก
โอ้โอ้ no my god
อย่าลืมว่าหมัดพี่มันอะไรนะ
โอ้โหโอ้โหส่วนพี่พี่ฆ่าเลย
ไหวไหวไหว
เดี๋ยวจบรอบนี้ต้องไปล้างมือ
สนับสนุน
อ้าวสะพานสักอัดหน้า อ๋อ
เวก
ว้าว
จูจะฉันจะต่อบอลพี่นะ
อืม
อืม
โอ้ซิก
เอ็ง
อ้าว
ไอ้ชิบหายชิบหายชิบหาย
โอ๊ยโอ๊ย
อืม
น้องหนูขอเล่นอีกหนึ่ง
เออไม่ตก
บอลตัวบอล
กูไม่ตกแต่กู บอลเข้า
ขอบคุณครับเอ๋อ้าวอยู่นี่เองเหรอ
โอ้ยพี่จูทำไมต้องทำหนูตลอดเลยอ่ะ
เมื่อกี้พี่ข้าวฟาดผมผมเกือบตกอะแดดทันอะ ไม่แดจะไม่ทันอ่ะ
ฝากไอ้มาช่วยรองเท้าพี่วิ่งแหกไปน่ะ
กู อะไรเหรอ
พี่วิ่งไม่ได้รองเท้าพี่วิ่งแหก
ก็นะ
ไอ้ห
ไม่ พี่จูทำหนูตลอดหนูทำคนอื่นบ้างเด้
ได
ใจร้้าย
ำนายมาทำผมดิ ห้ามเจอป่าวะ
อ้าวแซกแซกวอนขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
แม่งมาโซออกว่ะ เพิ่งเห็นว่านมรสหวานตัวเองมีผงพริกมีพริกป่นอยู่ในนั้นชิบหาย
อื
ยูฮู
ม
ใจร้ายอ่ะ
แม่งเอ้ยมันไม่เสยอ่ะเมาไม่ดี
โอ้
อ๋อ
ปรึกษาอะไรล่ะครับ อ่านไม่ทัน
ในทีมอะเราปรึกษากันด้วยว่าใครกันฐานใจวิ่งมาสองคนอย่างนี้กันฐานคนเดียวเอาจูไม่อยู่หรอกถ้าไม่แม่นพอน่ะ
อ๋อง
ฟังก่อน
กินข้าวจะไปไหน
เออเฮ้ยมาสองคนเลย
สู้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 
อยู่ไหนล่ะ
ชิบหายการไม่ได้อ่ะ
ไปเลยจู
พี่จูลอกเกิน
อะไรนะ
ครูซ่านอนหลบแล้วนะ เฮ้ยไม่โดนข้าหรอกโว้ยโว้ยอ่ะแม่ง
บอกแล้วว่าให้กันคนสองคนวิ่งคนเดียว
โอ้ย ไม่ตายเขิน
ยังจะอุ้มมายังจะมาสองคนอีกอืมจูกลับ
โอ้ย
ไม่รู้ผมการแล้วไม่สน
จูรอดีเสร็จเลย ย่า ไม่ใช่
อ้าว เฮ้ยคนนี้เล่นทาดาวเป็นเหรอ
ไม่ทันจริงๆอันนี้
อือฮึ
อัง ไออังเนี่ยอะไร
อือฮึ
โอ้
อ้าว
วิ่งไม่ออกเลย
จูไปเล่นกันฐานให้
ชิบหายวิ่งวิ่งไวจังวะ พี่จูวิ่งไววะ วิ่งเหี้ยเลยอ่ะ
สังเกตมีดก่อน
โอ้โห ฮ่าไม่ตายอ่ะ
อือฮึ
อีสองคนนี้นี่แม่งไม่ตาย
<laughs> รู้แต่ชุดชุดชุดก็บอก
ใส่เลือดกันนะไอ้พวกนี้นี่โอ้ย
ชุดก็บอกแล้วชุดชุดชุดชื่อโกด
อ้าว
โกดถึก โกดไม่พอมีดึกแถมอีก คุ้มกันพวก
อ๋อขึ้นไม่ได้
ยังมาไม่ได้ มันติด หยุดนะพี่จู
นี่
อ้าวจิบหายแล้ว
จูไปเลยลูกจูไป
เอาไปยันนู่น
ไอ้แหนน
มาแทงฉันสิ
โอ้ยถึงด้วย
มาแทงฉันสิ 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 หาข้าไม่เจอหรอก <laughs> อยู่หลังพี่ข้าวคำใบ
พี่จูหนูว่าพี่จูสีหนูนะ
คำใบนายพี่ข้าวไม่ทันละ
นี่ขอเลขตาลนึง